ทราบข่าวล่าสุดว่าคุณอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร เตรียมจะยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในวันพรุ่งนี้ จริงๆเรื่องนี้ได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ไม่มีความเหมาะสม ที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็ถือว่าไม่มีความชอบธรรม แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ครอบครัวชินวัตร ต้องการที่จะสร้างภาพว่า พรรคเพื่อไทยยังอยู่ภายใต้การสนับสนุนของตระกูลชินวัตร ตระกูลชินวัตรยังไม่ทอดทิ้งหรือลอยแพพรรคเพื่อไทย หวังที่จะ ห้ามเลือด ไม่ให้ไหลออกจากพรรค คือสสจะได้ไม่ย้ายออกจากพรรค แต่ในที่สุดก็ยังเห็นสสลาออกจากพรรคอีก แม้กระทั่งอดีตหัวหน้าพรรคอย่าง นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็ยอมลาออกไป สร้างผลสะเทือนกับ พรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมาก เมื่อกระแสกดดันแบบนี้ก็ถึงคราวที่ นางสาวแพทองธารต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค ก็เห็นว่าเป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่ถูกต้อง ในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งเห็นด้วย กับการตัดสินใจของนางสาวแพทองธาร ส่วนอนาคตพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรก็ควรจะปล่อยให้คนในพรรคเพื่อไทยเขาดำเนินการกันเองนะครับ